ขอเป็ดกีตาร์จานไม่ใช่
ค่ะมันมีขั้นตอน
ใช้เวลาทำ ไล่ให้มันได้เป็นความกรอบของหนังแบบนี้นะคะ เป็นแบบการไล่น้ำมัน หนังเป็ดกรอบแล้วก็จะมีเนื้อเป็ดที่แบบมันแห้ง แล้วก็ข้างในจะมีความฉ่ำๆนิดๆฟินมาก อุณหภูมิผ่านเรียบร้อย สเปรย์ล้างมือตืดตืดตืดเราไปเจอกับพี่ตุ้ยข้างในกันค่ะ มาแล้วเข้ามาข้างในร้านแล้ว สวัสดีค่ะพี่ตุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
พี่ตุ้ยค่ะวันนี้ โหยินดีต้อนรับเห็นไหม <laughs> วันนี้พี่ตุ้ยบอกว่าชวนมาเลยอยากจะให้มาแวะมาที่ภัตตาคารสวนกุหลาบ
ร้านอาหารค่ะ
คือร้านนี้เป็นร้านที่เก่าแก่มากภัตตาคารสวนกุหลาบ
ใช่ค่ะค่ะ
เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะพี่ตุ้ยคะ
ที่นี่เปิดประมาณ20ปีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นร้านดัง
ร้านแรกๆแถวๆในโซนนี้เลยอะค่ะ ร้านนั้นนะ
ค่ะโซนนี้ที่เราอยู่ก็คืออารีคุณผู้ชมแล้วตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนี่คือสไตล์ร้านเป็นแบบว่าทำอาหารประเภทอะไรคะเป็นเมนู
ซอยอารีใช่ค่ะ ก็จะเป็นเมนูอาหารไทยแล้วก็อาหารจีนค่ะ
แต่จริงๆอาหารที่จะมีคุณภาพออกมารสชาติดีเนี่ยเรื่องของวัตถุดิบค่ะพี่ตุ้ยค่ะพี่ตุ้ยเลือกสรรยังไง
ค่ะก็ จะเลือกที่มีคุณภาพอย่างเช่นกับของ CP อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะก็ได้คุณภาพดีอาหารออกมาก็จะอร่อยอะค่ะ
อย่างเป็ดกีตาร์ที่พี่ตุ้ยว่าคือเป็นเป็ดที่แบบต้องคัดยังไงพี่ตุ้ยคะ
ใช่ต้องเป็นไซส์ที่ได้ขนาดที่ตัวใหญ่
ค่ะ
พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าเวลาเราทำขึงออกมาแล้วมันก็จะได้ความกว้างของเนื้อเป็ดพอดีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตุ้ยหายเห็นบอกเป็ดกีตาร์นี่คือกว่าจะได้ทานนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาสั่งปุ๊บขอเป็ดกีตาร์จานไม่ใช่
ใช่ ค่ะมันมีขั้นตอน
ใช้เวลาทำ กรรมวิธีมีขั้นตอนยังไงคะพี่ตุ้ย
ก็ต้องมาแล่ก่อนนะคะ
จ้ะ
แล่ล้างเครื่องอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ต้องมาขึงคล้ายๆกีตาร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาหมักเครื่องมาทาเครื่องอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปอบอีก2-3ชั่วโมงอะค่ะจะแห้งพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จากนั้นก็ค่อยมาไล่น้ำมันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็ได้ถึงจะเสิร์ฟ
ก็ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเสิร์ฟในทานคู่กับอะไรบ้างคะพี่ตุ้ย
ก็ทานคู่กับแป้งเป็ดนะคะแล้วก็จะมี
อ๋อ
แตงกวาต้นหอม
เครื่องอยู่ประมาณนี้คุณผู้ชม
เครื่องใช่ค่ะ
และนอกเหนือจากเป็ดกีตาร์เห็นบอกว่าร้านพี่ตุ้ยก็จะมีเมนู
จะเป็นพวกสเต็กหมูคุโรบุตะ
ค่ะ
ก็ขนมผักกาดนี่ก็อร่อยนะคะแขกจะสั่งเยอะค่ะที่นี่นะคะแล้วก็จะมีเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะค่ะ
ค่ะ สายสเต็กหมูนี่คือต้องมาทานร้านนี้
ค่ะมาจาก CP ด้วยเนื้อก็ขนาดกำลังดีค่ะที่ของ CP เขาจะคัดมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็จะมาหมักไทยดำเครื่องพริกไทยดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ทานคู่กับสลัดผักสลัดเราก็ปลูกเองด้วยอะค่ะ
โอ้โหแค่พูดถึงชื่อเมนูมาคุณผู้ชมก็รู้สึกเลยว่า
ค่ะ
หิวแล้วตอนนี้ซึ่งวันนี้พี่ตุ้ยจัดเมนูเขาเรียกหมดจัดเต็มให้หนูเลยอะค่ะวันนี้
ใช่ค่ะจัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะเชิญคุณปัดเลยค่ะที่โต๊ะเลยนะคะอาหารเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะคุณผู้ชมจัดเต็มแน่นอนสำหรับเมนูที่ภัตตาคารสวนกุหลาบค่ะ คุณผู้ชมค่ะพี่ยุ้ยบอกว่าที่นี่เนี่ยนอกจากเมนูเป็ดกีตาร์แล้วนะคะยังมีอีกหลากหลายเมนูเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยปัจจะพามาดูวัตถุดิบดีๆแล้วก็เมนูที่มีรสชาติตำรับไทยแล้วก็มีเมนูตำรับจีนด้วยนะคะเรามาเริ่มเมนูแรกดีกว่าเป็ดกีตาร์นอกจากเมนูเป็ดกีตาร์แล้วนะคะก็ยังมีสเต็กหมูคุโรบุตะนะคะแล้วก็จะมีห่อหมกปลาช่อนมีหมูสามชั้นทอดน้ำปลา แล้วนี่ค่ะก็คือข้าวผัดมันปูเป็ดกระเพรากรอบรวมถึงนี่ค่ะไม่ได้เลยคุณผู้ชมอีกหนึ่งเมนูขายดีก็คือขนมผักกาดก็จะมีแกงส้มปลาช่อนทอดกับชะอมไข่น่าทานไหมคะเรามาเริ่มเมนูแรกดีกว่าเป็ดกีตาร์เป็ดกีตาร์นี่น่าทานมากคุณผู้ชมลักษณะก็คือหนังเป็ดจะมีความกรอบค่ะแล้วเขาทำเนี่ยกรรมวิธีการทำเนี่ย 2-3 ชั่วโมงเลยนะกว่าจะได้มาเป็น1จานแบบนี้นะคะเขาจะต้องนำเป็ดเนี่ยไปทำการเป่าไล่ลมให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นก็เอามาผึ่งไว้แป๊บหนึ่งจากนั้นนะคะเขาก็จะเอาไปทอดนี่ ไล่ให้มันได้เป็นความกรอบของหนังแบบนี้นะคะเป็นแบบการไล่น้ำมันทำให้หนังเป็ดมีความกรอบออกมาแล้วเนี่ยก็จะต้องทานคู่กับน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งแล้วก็จะมีตัวของแตงกวานะคะแล้วก็ต้นหอมที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือนี่แผ่นแป้งค่ะคุณเวลาทานเขาจะทานคู่แบบนี้วันนี้มีหลายเมนูค่ะเดี๋ยวลองชิมเมนูแรกกันก่อนนะคะเป็นเมนูเป็ดกีตาร์ดูสิคะได้ยินเสียงไหม กรอบนะคะคุณทานแบบนี้นะจ๊ะให้น้องห่มผ้าให้เรียบร้อยน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งของน่าทานมากค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะล้างมือเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าหนังเป็ดเขาว่ากรอบมากคุณผู้ชมแล้วพอห่อกับแผ่นแป้งนุ่มๆนะคะทานกับแตงกวาแล้วก็ต้นหอมราดด้วยน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่ง ฟินเวอร์เพราะว่าหนังอ่ะกรอบกรอบแล้วเนื้อแห้งด้วยนี่เป็ดอ่ะด้วยความที่เขาเป็นเป็ดไซส์ใหญ่นะคะเต็มจานเลยเห็นไหมเป็ดกีตาร์เวลาเขาขึงแล้วเรียบร้อยนี่ทานเปล่าๆก็อร่อยหรือว่าจะทานกับแผ่นแป้งด้วยแล้วก็แกล้มด้วยแตงกวากับต้นหอมก็ยิ่งเข้ากันดีมากค่ะเราลองชิมเปล่าๆหน่อยดีกว่าทานคู่กับซอสเป็ดปักกิ่งนะคะน้ำจิ้มเขาก็จะแบบรสชาติกลมกล่อมจะมีหวานๆเค็มๆทานเข้ากันมาก หนังเป็ดกรอบแล้วก็จะมีเนื้อเป็ดที่แบบมันแห้งแล้วก็ข้างในจะมีความฉ่ำๆนิดๆฟินมากมาต่อที่เมนูอีกเมนูนึงค่ะคือสเต็กหมูคุโรบุตะสเต็กหมูนี้นะคะมีความพิเศษคือเขาจะหมักพริกไทยดำเห็นไหมแล้วเขามาย่างเวลาทานเราจะต้องทานคู่กับผักสลัดแล้วผักสลัดที่เนี่ยบอกเลยนะปลอดสารเคมีแล้วก็เป็นผักที่สดมากเขาปลูกหลังร้านเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมทานคู่กับสเต็กหมูสเต็กหมูเนี่ยนะคะจะเป็นส่วนของ pork chop ก็จะมีความติดมันนิดๆนะคะนี่เห็นปะแล้วนุ่มนุ่มมากแบบนี้เลยนี่เห็นไหมย่างกำลังดีค่ะเดี๋ยวเราลองชิมเปล่าๆก่อนเพราะว่าความเป็นพริกไทยดำแน่นอนว่ามันจะต้องเข้มข้นอยู่แล้วสำหรับหมูคุโรบุตะนะคะ หมูนุ่มมากหอมพริกไทยดำค่ะแล้วผักสลัดเขานะนี่สดมากเห็นไหมกรอบ ราดน้ำสลัดนิดนึงได้ทานผักสดๆก็จะสดชื่นสดชื่นเรามากันที่เมนูข้าวผัดมันปูเป็ดกระเพรากรอบ อันนี้คือเป็นเนื้อของเป็ดกีตาร์คุณผู้ชมที่เขาเอามา ทำนี่เนื้อเป็ดแบบนี้เลยอันเดียวกับที่ทำเป็ดกีตาร์เลยค่ะทานคู่กันแบบนี้เติมด้วยกะเพรากรอบด้านบนไปหน่อย ตัวกะเพราเป็ดเนี่ยจะผัดแบบสไตล์แบบมีรสมีชาติคือจะมีความเผ็ดนิดนึงหอมกะเพรากรอบมากเพราะว่าเขาใส่ไว้ให้เราทานคู่ข้างบนอย่างนี้นะนี่ คุณผู้ชมค่ะร้านภัตตาคารสวนกุหลาบนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ใช้วัตถุดิบดีแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยอร่อยแล้วก็น่าทานมากหลายเมนูนะคะมีทั้งตำรับไทยโบราณรวมถึงใครที่ชอบทานแบบเป็ดหนังกรอบๆนะคะแนะนำเลยเมนูเป็ดกีตาร์รวมถึงใครอยากจะทานเมนูสเต็กนะคะสเต็กหมูคุโรบุตะค่ะอยากให้มาลองชิมกันนะคะที่ภัตตาคารสวนกุหลาบนะคะมากันได้นะคะจุดสังเกตง่ายๆเลยค่ะหน้าซอยนะคะจะเห็นป้ายว่าสำนักงานเขตพญาไทให้เลี้ยวเข้ามาในนี้นะคะซอยอารีค่ะแล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยร้านจะอยู่ไม่ห่างจากปากซอยสักเท่าไหร่นะคะก็สังเกตได้ว่าภัตตาคารสวนกุหลาบหน้าร้านมีที่จอดรถเรียบร้อยค่ะใครอยากจะแวะมาก็มากันได้ตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งร้านค่ะที่อยากจะให้มาลองรับประทานดูนะคะเพราะว่าเป็นร้านที่เหมาะกับครอบครัวมากๆเลยมากันได้นะคะที่ภัตตาคารสวนกุหลาบค่ะชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า